ภาคโปรดเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แต่ภาคโปรดไม่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ ภาคปราบไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แต่ภาคปราบมีกำลังทหาร เพราะฉะนั้นเมื่อภาคปราบลงมาเมื่อใดก็ตามการต่อสู้จะเกิดขึ้นทันที สิ่งที่ช่วยได้อย่างเดียวคือเพิ่มบุญให้กับมนุษย์ แล้วบุญภาคโปรดสู้ไม่ได้ ต้องเป็นบุญภาคปราบเท่านั้น ถึงต้องผนึกภาคโปรดเข้ามาไว้กับเรา ถ้าพูดถึงดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ป้าได้ยินมาตั้งแต่สมัยป้าอยู่บนดอยสุเทพนะ คือตั้งแต่ป้ายังสาวยังแข็งแรง หลวงพ่อท่านต้องการจะยกสุวรรณภูมิกลับเป็นสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิไม่ได้แปลว่าแผ่นดินที่มีแค่ทองคำมีจริง สุวรรณภูมิไม่ได้แปลว่าแผ่นดินที่มีข้าวสีเหลืองทองก็มีจริง สุวรรณภูมิแปลว่าดินแดนของผ้ากาสาวพัสตร์แผ่นดินไม่สามารถกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ ถ้าเทวดาไม่มีบุญตรงนี้ขึ้นมาไม่ได้ เทวดาเหล่านี้เขาขับเคลื่อนด้วยบุญ เพราะว่ากำลังของแผ่นดินเนี่ยมีหลายกำลัง อันที่หนึ่งกำลังของเทวดานะคะ เทวดาก็มีหลายประเภท เทวดาที่รักษาแผ่นดินตามหน้าที่ เทวดาประจำตัวมนุษย์นะคะ ถ้าหากว่าเทวดาเหล่านี้ไม่มีบุญหล่อเลี้ยง แผ่นดินไม่สามารถกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือทำอย่างไรให้เทวดามีบุญนะคะ อันที่สองเมื่อเทวดามีบุญแล้วเนี่ยมนุษย์คือผู้ที่จะได้รับผลนั้นๆ ได้กินข้าวได้ใช้แผ่นดินได้ทุกอย่าง ถ้ามนุษย์คนนั้นไม่ใช่ผู้มีบุญ เอ่อ เขาก็ไม่สามารถเจอของตัวนั้นมากินได้ ด้วยประสบการณ์ชีวิตของป้าเนี่ย คนไม่มีบุญเนี่ยมีตังแค่ไหนก็ยังหาข้าวกินไม่ได้เลย มันไม่มีที่จะซื้อ มีตังแค่ไหนก็หามิตรไม่ได้เลย ไม่มีใครเป็นมิตรด้วย แต่คนมีบุญน่ะเขาก็มีคนเอามาให้ ได้กินอิ่ม ไปไหนก็ปลอดภัยมีคนช่วย บุญกับบาปมันเดินคู่กันตลอดเวลา กำลังบุญกับกำลังบาปตีคู่มาตลอดค่ะ เมื่อไหร่ที่กำลังบาปเพิ่ม เมื่อนั้นเจ้าของคนคนนั้น คนที่เป็นเจ้าของร่างกายก่อนเนี่ย แผ่นดินนั้นน่ะเสียหาย เมื่อไหร่บุญเพิ่ม เจ้าของร่างกายนั้น เจ้าของแผ่นดินนั้นก็จะรับบุญ บาปไม่เคยละทิ้งจากเราเลย แม้สักวินาที ถ้าหนูเห็นนะ ถ้าหนูทำธรรมะเป็น หนูจะเห็นก็เส้นมันเส้นมันคู่อยู่ในศูนย์กลางกายของเราเนี่ย ข้างในเป็นเส้นของบุญติดประกบติดเลย คือเส้นของบาป แล้วใครเป็นคนเชื้อเชิญเอาบาปนั้นเข้ามาตัวเรา ตัวเราเอง อารมณ์เสียหงุดหงิด ศีลไม่ครบ ศีลไม่ครบข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นเข้ามาได้ และบาปมีความสามารถอย่างหนึ่ง พอเข้ามาแล้วเขาแตกตัวเป็นทวีคูณได้ เพราะฉะนั้นกำลังของบาป จึงควบคุมชีวิตของมนุษย์ได้ ในขณะที่กำลังของบุญก็ควบคุมชีวิตของมนุษย์ได้แต่มนุษย์ไม่ให้ความร่วมมือ เพราะว่ามนุษย์ชอบเอาใจไปคิดนี่นั่นโน่นชอบใช้วาจาชอบใช้คำพูด นั้นสิ่งที่จะมาช่วยและมาคุมชีวิตมนุษย์ได้คือมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายทำไมถึงควบคุมได้ อันนี้มันพาดพิงแล้ว พาดพิงทั้งสองภาคคือภาคปราบกับภาคโปรดนะคะ ภาคโปรดเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แต่ภาคโปรดไม่สามารถต่อสู้ กับคู่ต่อสู้ได้ ภาคปราบไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้แต่ภาคปราบมีกำลังทหาร ที่เอาลงมาจากการอาสา และก็ภาคปราบ มีกำลังมากกว่าภาคโปรดในการต่อสู้และไม่ได้อยู่ในข้อตกลงกับเขาสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นเมื่อภาคปราบลงมาเมื่อใดก็ตามการต่อสู้จะเกิดขึ้นทันทีนะคะ ถามว่าทำไมยุคทำไมยุคยุคสมัยมันถึงเปลี่ยนไปอย่างนี้ อันที่หนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าณขณะนี้เป็นยุคกลับไขลง นะคะกลับไขลงคืออะไรอันที่หนึ่งจะเกิดสงคราม นะคะอันที่สองจะเกิดภัยธรรมชาติ อันที่สามจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ นี่คือจุดเริ่มต้นของกลับไขลงถามว่าใครสู้ได้ ถามจริงๆใครสู้ได้มหาอำนาจประเทศไหนสู้กับสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่มีเพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหมดในขณะนี้ มันก็เลยเผชิญทุกข์ ไปในทิศทางเดียวกันและสำคัญคือมนุษย์จะฆ่าฟันกันเอง นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกลับไขลงเขาจะปล่อยสัตว์นรกขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์ เรื่องนี้น่ากลัวที่สุด ปล่อยสัตว์นรกที่มีบาปหนาๆขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็เกิดคนที่มันวิปริตขึ้นมาในสังคม เกิดการทำชั่วเกิดการฆ่ากันขึ้นมา ใครเป็นคนรับโทษอันนี้ มนุษย์นั่นแหละพวกเรานั่นแหละ แล้วใครจะเป็นคนช่วย สิ่งที่ช่วยได้อย่างเดียวคือเพิ่มบุญให้กับมนุษย์และบุญนั้นนะเป็นบุญธรรมดาก็เอาไม่อยู่นะ ต้องเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์คือบุญที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการต่อรองภาคโปรดจึงจัดการตรงนี้ไม่ได้มันเป็นเงื่อนไข ภาคปราบทำได้เพราะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขอย่างที่บอกภาคปราบไม่มีทหาร ไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองจึงต้องเอาทหารลงมาด้วยตัวของตัวเองลงมาพักทัพที่ดุสิต พอจะลงแต่ละครั้งก็ไม่ได้เกณฑ์ ถามว่าใครจะลงทุกคนรู้หมดว่าจะเกิดมาเจออะไร รู้ทุกคนแล้วทุกคนก็มีมีพละกำลังในตัวเองอยู่ตรงนั้นมันมันรู้เรื่องก็ตัดสินใจลงมา ก็ลงมาเป็นกองทัพเป็นล้านนะ คนที่ลงมาเพื่อกอบกู้ตรงนี้ น้อยคนมากที่เกิดมาสบาย แล้วก็น้อยคนมากที่เกิดมาอุดมสมบูรณ์ ทุกคนต้องต่อสู้หมดนะคะ ทีนี้พอมาถึงวาระอย่างนี้แล้วเนี่ย เขารู้เรา เราก็รู้เขา แต่ว่า เขารู้เราอะ แล้วเรารู้เขาอะ เราไม่ได้เป็นคนรู้เอง ครูบาอาจารย์เราเป็นคนรู้เอง แล้วก็เป็นคนมอนิเตอร์เรา ถ้าเราไม่ยอมให้ครูบาอาจารย์เรามอนิเตอร์ เราจะเป็นยังไง แล้วโลกมีแค่สองอย่างคือบุญกับบาป ถ้าเราไม่ให้ครูบาอาจารย์เรามอนิเตอร์ ไม่มีบุญไปสู้กับเขา แล้วบุญภาคโปรดสู้ไม่ได้ ต้องเป็นบุญภาคปราบเท่านั้น ถึงต้องผนึกภาคโปรดเข้ามาไว้กับเรา ถึงเกิด สามหมื่น วัด ห้าพัน วัด สองหมื่น วัด สามหมื่น วัด มากกว่านี้หลวงพ่อก็จะทำป้ามั่นใจ ถ้าทำได้ เพื่อผนวกพระทั้งหมดให้เป็นภาคปราบ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางทราบเลยว่าเขาวางแผนอะไรไว้ และเราก็ไม่มีทางทราบเลยว่าหลวงพ่อจะสู้อย่างไร สงครามนี้เราไม่รู้จัก เรารู้อย่างเดียวว่าเราสู้ด้วยทานศีลสมาธิ และการเป็นผู้ไม่ดื้อ การทำคำตามคำสั่งเท่านั้น ให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น ไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรเลย โดยเรายังไม่ทราบเลยว่าเราจะทำอะไร แต่เรา yes ไปก่อนแล้ว แล้วพอสั่งให้ทำปั๊บ เราก็ไปทำนั้น คำว่า yes มันเป็นผังสำเร็จ ว่าคุณจะทำนั้นได้ ป้าสร้างบารมีบารมีมายาวนานด้วยด้วยแค่นี้ นะคะ แล้วก็ถามว่ามีปัญหาไหม ถามคนเก่าในวัด จะทราบว่าป้าเผชิญปัญหามาประมาณไหน ป้าร้องไห้ไปหาหลวงพ่อเป็นประจำ หลวงพ่อก็บอกว่าใสเอ้ย เอาน้ำตามาทุบมามาช่างนะ ป่านนี้น้ำตาเนี่ยท่วมถึงพรหมแล้ว ร้องไห้อย่างนี้ตลอดเวลามา ให้ฟังหลวงพ่อคนเดียว ก็กลับมาแล้วตั้งต้นใหม่ว่าคำสั่งว่ายังไง ฟังหลวงพ่อคนเดียว ทำธรรมะไป ทำแค่นี้สองอย่าง ท่านจะไม่มีทางทอดทิ้ง แม้กระทั่งเรื่องปัจจัย เพราะป้าไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง แต่ป้าใช้ปัจจัยในการทำงานมหาศาลค่ะ มันก็มาตามจังหวะของป้า ถ้าป้าท้อแท้ว่าหลวงพ่อขาใส่ไม่มีเงินในบัญชีเลย คนไม่เชื่อนะ ของใช้ที่อยู่ก็แพงทุกอย่าง มันมาตามจังหวะ แล้วก็ไม่เคยมีค่ะ หลวงพ่อบอกว่า ทำธรรมะไป ถึงเวลามันก็มีเอง ป้าต่อสู้มาอย่างนี้นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนบัดนี้กี่ปีอะ ทรัพย์ทั้งหมดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ทุกอย่างในชีวิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าหากว่ามั่นใจลงไปอยู่ตรงนั้น ป้าป้าทราบจากปากของหลวงพ่อเลยว่า หลวงพ่อไม่เคยทอดทิ้งลูก และอยู่ด้วยตลอดเวลาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของลูกทุกคน แล้วเราไม่ได้คนเดียว เรามีหลวงพ่อมีหลวงปู่มียาย เราไม่ได้เดินคนเดียวนะ Never walk alone นะ
มองดูพ่ออยู่ตรงกลางบนหนทางแห่งความสวัย กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน